สวัสดีครับ อยู่กับผม NAKO นะครับ และนี่คือเกม Golden Spatula นะครับ ก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมเล่นทางด้านของ Veigar นะครับ แล้วผมได้เป็นทางด้านของเคนแล้วก็วายมาครับ เก็บไอเทมมาครับ แล้วก็ตอบเป็นทางด้านของธนูครับ ตอนนี้เลือก Augment ครับ แล้ว Augment ที่ผมอยากดูตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีครับ แต่ว่า Augment ส่วนใหญ่ที่ผมเลือกครับ ผมชอบเล่นเป็น Augment ที่เกี่ยวกับการเงินอยู่แล้วครับ ผมเลยหยิบ Augment เกี่ยวกับการเงินมาครับ แล้วตอนนี้ครับ เอ่อ ทางด้านของ Veigar กับ Poppy ขึ้นพอดีครับ แล้วบอร์ดผมตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเล่น comp อะไร ก็เลยเลือกที่จะเล่นเป็นทางด้านของ Cyber Boss ครับ กับ เอ่อ Tishy ครับ เพราะว่าตัวขึ้นมาพอดีครับ เลยเลือกที่จะเล่นแล้วเอาตัวลงบอร์ดไปเลยครับ แล้วก็ผสมทางด้านของโชจินให้กับทางด้านของ เอ่อ Veigar ถือเลยครับ เรียกได้ว่าไอเทมกับตัวละครมาพร้อมกันแบบนี้ไม่เล่นก็คงไม่ได้แล้วครับ แล้วก็เก็บ win streak มาได้ง่ายๆครับตอนนี้เพราะว่า Veigar ผมถือของอยู่ครับ แล้วก็ เอ่อ ได้เป็นทางด้านของตัวมาช่วยพอดีครับ เลยทำให้เก็บ win streak ง่ายในช่วงต้นเกมครับ แล้วเป็น เอ่อ ได้หน้าร้านค้าเปิดมาครับ ไม่มีตัวที่ใช้ครับ เลยกด reroll หาไปครับ อ้าว แล้ว Mordekaiser ขึ้นมาครับ แล้วก็ได้ Veigar มาเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งตัวครับ โอ้ เรียกได้ว่า เอ่อ ตัวละคร เอ่อ Tishy ขึ้นมาพร้อมเล่นขนาดนี้ครับ ก็ไปได้สบายแล้วครับตอนนี้ แล้วเอาตัวลงบอร์ดไปครับ เรียกได้ว่าของนี่มาพร้อมเล่นเลยทีเดียวครับ แล้วด้วยความที่ว่าตัวเยอะขนาดนี้ครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่ผมจะเก็บ win streak ช่วงต้นเกมครับ แล้วก็ เอ่อ เรียกได้ว่าเก็บฟาร์มดอกเบี้ยช่วงต้นเกมได้สบายแล้วครับ แล้วก็ แล้วเหมือน Poppy ขึ้นมาครับ แต่ว่าผมนั้นลืมซื้อแล้วกด reroll ไปครับ แล้วก็ซื้อเก็บเป็นทางด้านของตัว Cypher ไว้ครับ เพราะว่าเกมนี้ผมก็อยากเล่น comp Cypher เหมือนกันครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เก็บ win streak เรื่อยๆครับ ก็เรียกได้ว่าดอกเบี้ยก็ขึ้นมาพอสมควรครับ เลยมีเงินแบ่งไปใช้ reroll หาตัวต้นเกมได้ครับ แล้วเข้าถึงช่วงวงล้อครับ ตอนนี้ผมเห็นทางด้าน Mordekaiser ถือเลือดอยู่ครับ แล้ว Veigar ผมถือธนูอยู่ครับ ถ้าเอาเลือดกับธนูมาผสมกันนะครับ จะได้นาชอทูธครับ แล้วจะได้ของให้ Veigar อีกหนึ่งชิ้นเลยหยิบมาครับ แล้วหน้าร้านค้าเปิดมาหลังจากกลับมาครับ แล้วเจอ Fiddlesticks ครับ เป็นตัว Tishy หนึ่งตัวครับ เลยซื้อเก็บไว้ครับ แล้วก็ทำการอัพขึ้นเวลครับ เพื่อลงตัวละครนะครับ แล้ว comp Tishy ผมติดสี่เรียบร้อยครับ แล้วจากนั้นก็ผสมของให้ทางด้านของ Veigar ใส่เลยครับตอนนี้ เรียกได้ว่า โอ้โฮ ทุกอย่างเป็นใจเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ครับ Veigar ผมก็ยังคงแบกทีมอยู่ครับ แล้วก็เก็บ win streak มาครับ ตอนนี้ เอ่อ ไฟผมติดอยู่ที่ สี่ แล้วครับ เรียกได้ว่า stack เนี่ยขึ้นมาเรื่อย ๆ เลยครับตอนนี้ แล้วก็ถึงช่วงเลือก Augment ครับ ผมอยากได้ Augment เกี่ยวกับ เอ่อ ช่วยทำให้ทีมผมเก่งขึ้นครับ จึงเลือก Augment เลือก Augment ของ Cyber Boss มาครับ แล้วทางด้านของ Fiddlesticks ขึ้นมาในหน้าร้านค้าอีกแล้วครับ เรียกว่าเกมนี้ตัวขึ้นหน้า หน้าร้านค้าขึ้นมาดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Fiddlesticks หรือทางด้านของ Mordekaiser ที่ได้มาช่วงต้นเกมครับ รวมถึง Veigar ด้วยครับ แล้วตอนนี้ Veigar ผมก็ทำ Veigar สอง ดาวเรียบร้อยแล้วครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ น่าจะสู้ได้เรื่อย ๆ แหละครับ แล้วก็เป็นอย่างที่คิดครับ Veigar ผมก็ยังพาแบกมาตอนนี้ อ่า ลูกไฟที่ติดอยู่ตอนนี้มี ห้า แล้วครับ และนี่คือทางด้านของ comp ครับ ก็จะเก็บแต้มรางวัลนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่แต้มครบเราก็จะได้เป็นทางด้านของ เอ่อ ของรางวัลนะครับ เป็นไอเทมหรือไม่ก็เป็นตัวละคร หรือไม่ก็เป็นทางด้านของโกลนั่นเองครับ แล้วเจอตัว หนึ่ง บาทครับ แล้วตอนนี้เป็น สอง ดาวเรียบร้อยครับ ได้เวลาตี creep แล้วตอนนี้ หลังจากตี creep ครับ ก็ drop มาเป็นทางด้านของ mana เลือดครับ แล้วก็เป็นทางด้านของผ้าคลุมครับ จากทุนเดิมครับ ผมอยากได้ของช่วยแท้งยืนไว้สักหน่อยครับ เลยผสมเป็นทางด้านของ เอ่อ Redemption ครับ ให้ทางด้านของ Mordekaiser ถือไว้ครับ แล้วก็จะได้ช่วย heal ให้เพื่อนรอบข้างได้ด้วยครับ
The quiet before battle.
แล้ว อา แล้ว Shyvana ขึ้นมาพอดีครับ ผมไปทางด้านซื้อของทางด้าน Shyvana มานะครับ แล้วลงบอร์ดเลยครับ เพราะว่า Shyvana ติดทางด้านของ comp ถึง สอง comp เลยทีเดียวครับ ก็คุ้มในการที่จะเอาลงบอร์ดนั่นเองครับ แล้วก็เป็นตามคาดไว้ครับ ผมก็ยังเก็บ win streak ได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ยังชนะมาเรื่อย ๆ ครับ เรียกได้ว่า เอ่อ comp นี้นะครับ Veigar แบกล้วน ๆ ครับ แล้วดู damage Veigar ครับช่วงต้นเกมเนี่ย ถือได้ว่าต้นเกมแต่ก็ เอ่อ ทำได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วได้เลือก Augment อีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ผมต้องการ Augment ที่ใช้กับ เอ่อ comp ของผมได้ครับ เลยเช็กก่อนว่ามีอันไหนใช้ได้บ้างครับ แล้วเลือกรีมาครับ สุดท้ายก็เป็น Augment ที่ เอ่อ ช่วยทางด้านของ Tishy มาครับ เพราะว่าไม่มี Augment อื่นที่ใช้ได้เลยครับ แล้วก็เช่นเคยครับ Veigar ผมก็ยังแย็บโหดใช้นิ้วเพชรชี้คนไปทั่วครับ ก็ยังเก็บ win streak มาเรื่อย ๆ เหมือนเดิมเลยครับตอนนี้ เรียกได้ว่าโหดมากครับ Veigar ของผมตอนนี้ แล้วหน้าร้านค้าเปิดมาครับก็ยังไม่มีอะไร แต่ตอนนี้ทองผมขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ ทองเลยเลือกที่จะอัป level ครับ แล้วตอนนี้ขึ้นมาที่ level หก ครับ ลงไปทางด้านของ เอ่อ Fiddlesticks ลงมาครับ แล้ว Tishy ผมขาดอีก หนึ่ง ตัวครับ ทำให้ comp จะได้เป็น Tishy หก ครับ ก็ต้องรอไปก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่มี ยังคิดไม่ได้ว่าจะเอาตัวอะไรลงมาใส่แทนดีครับ เลยกดที่จะ reroll ไปก่อน ครับจาก Augment ครับ โอ้โฮ แล้ว reroll ครั้งนี้ครับ เจอ Poppy ครับ Fiddlesticks ครับ แล้วก็ Shyvana สองดาวครับ เรียกได้ว่าทำให้วอร์ดเก่ง เก่งขึ้นมาอีก เอ่อ ตัวเท่าตัวหนึ่งเลยครับ แล้วดูครับเขาชี้ตัวแทงผมไม่เข้าด้วยซ้ำครับ แต่ทางด้านของ Veigar ครับ ชี้ให้คนละทีสองทีก็ตายแล้วครับ เรียกได้ว่าแรงมากครับ Veigar แล้วดู damage ของ Veigar ครับ เรียกได้ว่าโหดมากๆครับ Veigar ของผมตอนนี้ แล้วได้เลือกไอเทมในวงล้อครับ ตอนนี้ไอเทม เอ่อ เหลือเพียงแค่สองอัน ผมเลือกที่จะหยิบถุงมือมาครับ เพราะว่า เอ่อ อย่างน้อยเอามาทำ เอ่อ ถุงมือเวทให้ อ่า ถุงมือชี้เวทให้ Veigar ได้ครับ ก็เลยหยิบถุงมือมาครับ แล้วก็ใส่เข้าไปให้ Veigar ถือไว้ก่อนครับ แล้วก็ยัดทางด้านผ้าคลุมให้กับ Mordekaiser แล้วก็เปิดทางด้านร้านรา
The quiet before battle.
คามา แล้วก็ reroll ครับ แล้วได้ Veigar กับ Shyvana มาอย่างละตัวครับ แล้วก็ขายไปทางด้านของเวนครับ เพื่อเอาดอกเบี้ยครับ แล้วตอนนี้ครับ เรียกได้ว่าใครก็หยุดไม่อยู่ โอ้โฮ แล้ว skill Veigar แรงมากครับ แล้วตายไปสองตัวเลยเมื่อกี้ เรียกได้ว่าโหดมากครับตอนนี้ แล้วเช็คแต้มของ เอ่อ ไซเบอร์บอสของผมครับ ตอนนี้กว่าจะได้ไอเทมต้องใช้แต้มค่อนข้างเยอะแล้วครับ แต่ว่าไม่น่าใช่เรื่องยากครับ เพราะ Veigar เรียกได้ว่าทำ damage เหลือมากครับเกมนี้ รอดูหน้าร้านค้า โอ้โฮ แล้วขึ้นมาเป็น Veigar อีกหนึ่งตัว แล้วตอนนี้ผมได้ Veigar มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็น Veigar สองดาวอยู่บน
The quiet before battle.
เอ่อพลูของผมครับ แล้ว reroll เพื่อหาเลยครับ แล้วเจอทางด้านของ Shyvana อีกหนึ่งตัวกับ Poppy ครับ ผมเลือกที่จะไม่ซื้อ Poppy ครับแล้วก็รีหาต่อครับ
They should run now.
เพราะว่าอยากได้ทางด้านของ Shyvana มากกว่าครับ แล้วเจอ Shyvana อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ทำ Shyvana ไว้สองดาวครับ เรียกได้ว่าทั้งสองตัวของผมนี่ใกล้จะครบแล้วนะครับ แล้วดูครับจังหวะนี้ เอ่อ Veigar ชี้ครับ แล้วให้คนละทีเท่านั้นครับ แล้วดูครับ burst อย่างแรงมากครับ ตอนนี้ Veigar ครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ใครก็เอาไม่ลงครับ แล้วเรียบร้อยครับ เรียกได้ว่าตัวเดียวชี้ทั้งทีมเลยครับ โหดมากครับ Veigar ตอนนี้ แล้ว win streak ของผมครับ สิบ แล้วครับ โอ้โฮ เรียกได้ว่ามาแรงหยุดไม่อยู่เลยครับ ไฟติดจนไฟไหม้ แล้วเจอ Veigar อีกหนึ่งตัวครับ ในหน้าร้านค้าครับ แล้วขาด Veigar อีกสองตัว ผมจะได้ Veigar สามดาวครับ แล้วผมก็เลือกที่จะรีหา แล้วเจอ Veigar อีกหนึ่งตัวครับ แล้วตอนนี้ครับ Veigar เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นครับ เพื่อจะทำ Veigar สามดาว แล้วเจอ Mordekaiser ครับ ผมเลยเลือกที่จะซื้อ Mordekaiser เก็บไว้ก่อน แล้วขายเป็นหน้าของ Poppy ไป แล้วเจอ Mordekaiser อีกหนึ่งตัวครับ Mordekaiser เป็นกลายเป็นสองดาวแล้วเรียบร้อยครับ เจอ Veigar อีกหนึ่งตัว แล้วตอนนี้ Veigar ผมสามดาวเรียบร้อยแล้วครับ เรียกได้ว่า ตอนนี้ก็รอขึ้นเลเวลครับ กับลงตัวที่ Thresher กับเอ่อทางด้านของ Cyber Boss ครับ เพื่อเอาคอมให้ครบก็พอครับ แล้วไอเทมที่ได้มาครับ เป็นทางด้านของเวทครับ มานาแล้วก็หมัดครับ แล้วผมก็เอาไปผสมให้ Veigar แล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้ครับ Veigar ผมสามดาวเรียกได้ว่าใครก็หยุดแกไม่อยู่ครับ แล้วแก burst แรงมากครับโยน skill ทีเรียกได้ว่าไปหวันเลยทีเดียวครับ โหตอนนี้ครับไล่เก็บไล่บี้ไปเรื่อยๆแล้วครับ Veigar เรียกได้ว่าโหดมากครับ แล้วครับรอบถัดไปครับผมจะได้เลือก Augment เพิ่มอีกหนึ่งอันครับ แล้วมาแล้วครับ Augment ขึ้นมาขออนุญาตรีดูก็ไม่ค่อยมีอันไหนที่อยากได้ครับ อยากได้ไอเทมโบราณมากกว่าผมเลยเลือกที่จะเอาไอเทมโบราณมาครับ แล้วดูจากไอเทมแล้วตัวที่ใช้ก็ ไม่ค่อยมีเลยเลือกที่จะเอาเป็นทางด้านของ Death Dance มาครับ เอาไว้ให้คูบุโกะใช้ช่วง late game ได้ครับ แล้วผมเลือกที่จะอัพขึ้นเลเวลเจ็ดครับ แล้วลงไปในด้านของเซราฟีนไปครับ เพื่อทำ Teacher หกครับ เรียกได้ว่าตอนนี้บอร์ดมาแรงมากครับ แล้วไชวาน่าผมกำลังจะสามดาวครับ ขาดอีกหนึ่งตัวไชวาน่าจะสามดาว แล้วโมเนไคเซอร์ขึ้นมาด้วยอีกหนึ่งตัวครับ เรียกได้ว่าตัวแท้งทั้งสองตัวผมก็จะสามดาวแล้วครับ ตอนนี้เรียกได้ว่า ถ้าให้หยุดก็หยุดยากแล้วครับ แล้วดูทางด้านของ Veigar ครับ ยังน่าเกลียดอยู่ครับ แล้วโยน skill แรงมากครับ เก็บไปทีละตัวสองตัวครับ แล้วเรียบร้อยครับ ชนะไปอีกหนึ่งเกมครับ แล้ว win streak ผมขึ้นไปสิบสองตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับ เรียกได้ว่าไฟลุกมากครับ ตอนนี้ครับ แล้วดูหน้าร้านค้าก็เป็นทางด้านของ Poppy กับทางด้านของเอ่อ Fiddlesticks ขึ้นมาครับ แต่ผมว่าเลือกที่จะไม่ซื้อดีกว่าครับ แล้วได้ไฟอีกหนึ่งรอบครับ แล้วดูครับ damage ที่เหลือของ Veigar ครับ โยนไปทีนี่มีหายครับ แล้วให้ทีละตัวสองตัวครับ ทีเดียวเป็นไปหวันทั้งนั้นเลยครับ แล้วดู Veigar ครับตอนนี้ damage ครับทำไปเยอะมากครับ ทั้ง damage เวทและดาและ true damage นะครับ เรียกได้ว่าน่าเกลียดมากครับ Veigar แล้วในวงล้อครับ ในรอบนี้ครับผมเห็นทางด้านของแซกอยู่ครับ เลยไปเอาแซกมาครับ เรียกได้ว่าตัดหน้าเพื่อนไปเลยเมื่อกี้ครับ ได้แซกมาไว้อีกหนึ่งตัวครับ เหลือ เพื่อจะเอาลงสนามมาไว้เป็นตัวยืนอีกหนึ่งตัวครับ ได้ใช้ครับทางด้านแซกครับ แล้วตอนนี้ครับไอเทมผมมีแล้วแล้ว เยอะเกินไปก็เลยคิดว่าจะยัดไว้ให้ไชวาน่าครับ ถือไว้ให้คุบุโกะก่อนนะ คุบุโกะมาเดี๋ยวค่อยใช้ครับ ครับตอนนี้ไชวาน่าผมครับ ถือของสัก คิดว่าตัวเป็นตัว เอ่อ ตัวตีหลักเลยครับ ใส่บัตรเวทแล้วก็ทางด้านของ Death Dance ไปให้ครับ แล้วผมก็รีร้านค้าเล่นครับ อีกสองทีครับ จากนั้นก็เป็นทางด้านของไฟครับ แล้วดูทางด้าน Veigar ครับ โยน skill ถึง damage ได้ดีมากครับ แล้วโยน skill เรื่อยๆครับ ดู damage ของ Veigar ครับ แล้วแกโยนโดนเป็นหมู่ครับ แล้วเรียบร้อยครับ แผงหน้าโดนตีตายไปไวมากครับ แล้วพุ่งทะลุถึงแผงหลังครับ Twisted Fate พยายามตีอยู่ แต่ว่า Veigar ผม damage เหลือเกิน แล้วตัวข้างหน้าผมก็ถึกใช้เล่นครับ ทางด้านของ เอ่อ Shyvana ยืนรับ damage อยู่ แล้ว Veigar เก็บไปเรียบร้อยครับ แล้วมานะครับ ทางด้านของหน้าร้านค้าขึ้นมาเป็นทางด้านของ Shyvana แล้ว Shyvana ผม สาม ดาวครับ แล้ว Mordekaiser เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว เลยว่า Mordekaiser ผมเหลืออีกหนึ่งตัวครับ ที่จะทำให้ คือกลายเป็น สาม ดาวครับ แต่ว่าผมจำได้ว่า คอมเนี้ยครับ มัน drop เป็นทางด้าน Dupe ด้วยครับ ต้องรอว่า Dupe จะ drop ให้ผมหรือเปล่า ถ้า Dupe drop drop ให้ผมนะครับ ผมก็ไม่ต้อง reroll เพื่อหา Mordekaiser อีกหนึ่งตัวครับ แล้วผมลงแบรนด์ไปครับ ในเกมนี้ก็เหมือนเดิมครับ แล้ว win streak ผมเด้งไปที่ สิบห้า แล้วครับ เรียกได้ว่าโดนหยุดได้ยากแล้วตอนนี้ เรียกได้ว่า Veigar ผมแบกมากครับ แล้วหน้าร้านค้าเด้งขึ้นมาครับ ไม่เจออะไรครับ แต่ผมเลือกที่จะ up level ขึ้น level แปด ครับ แล้วลงเป็นทางด้านของแซกไปครับ ตัวที่หยิบมาเพื่อเอามาใช้ครับ แล้วได้ใช้แล้วครับตอนนี้ แล้วเช็คหน้าร้านค้าครับ ผมมี reroll ฟรีอีกสองทีครับ เลยเลือกที่จะ reroll เล่นครับ แล้ว reroll แล้วก็ได้ stack ของแซกมาหนึ่งอันนะครับ
They see their end.
เราเป็นทางด้านของ item ครับ ในรอบนี้เราเก็บมาได้ item มาครับ เรียกได้ว่าเป็น item ที่ เอ่อ พอใช้ได้ครับ ได้เกราะมาแล้วก็ดาบครับ ผมเลยเลือกที่จะผสมทางด้านของดาบกับเกราะเป็นกันตายครับ แล้วโยนให้ Shyvana ถือไว้เพื่อเอาไว้ใส่ให้ คุบุโกะตอนคุบุโกะขึ้นมานั่นเองครับ แล้วผสมเป็นทางด้านของเกราะไฟครับ ให้ทางด้านของ Mordekaiser ครับ เพื่อจะเอาไว้ตัดเลือดฝ่ายตรงข้ามครับ เรียกได้ว่าทุกอย่างเหมือนจะพร้อมแล้ว แล้วผมกด up level ไว้ครับ เพื่อรอขึ้น level เก้าครับ จะได้หาทางด้านของซิกกับทางด้านของคุบุโกะมาลงบอร์ดครับ ทำให้ เอ่อ ไซเบอร์บอสของผมครบสี่ครับ แล้วดูครับ จังหวะนี้ Veigar ผมยืนตีอยู่แต่แผงหน้าผมรับ damage อยู่ครับ แล้ว Veigar burst ไปอย่างแรงมากครับ เขาจ่าย damage ไปอยู่ครับ โยน skill มาแต่ว่าไม่เข้าทางด้านของ Shyvana กับ Mordekaiser ผมเลยครับ ยังยืนแข็งอยู่แล้วค้ำไฟไปแล้วให้เวก้าผมโยน skill แล้วตอนนี้
They see their end.
Veigar เรียบร้อยครับ กลายเป็นว่า Veigar โยน skill แล้ว burst damage ได้แรงกว่าแล้วชนะไปครับในรอบนี้ เรียกได้ว่า damage เหลือๆเลยครับ Veigar ครับ แล้วครับ วงล้อตอนนี้ครับ ผมไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ ตัวละครที่จะให้ผมซื้อตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ผมคิดว่าเก็บเงินเอาไว้อัพขึ้นเวลดีกว่าครับ แล้วผมก็เตะแตะไปที่เวลถึงสองทีครับ เพื่อรอขึ้นเวลครับ เอาครับ แล้วมาเดี๋ยวสู้อีกรอบหนึ่งครับ แล้ว Veigar ผมยืนใส่ skill โอ้โห รอบแรกไปไม่ตายไม่เป็นไรครับ รอบที่สองไปวายลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงครับ แล้วตอนนี้ผมโดน stun ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แผงหน้าผมยืนยาวครับ ยืนนาน แล้วจังหวะนี้ Mordekaiser เอาได้หมดครับ แล้ว Veigar ก็ยืนจ่าย skill ฟรีอยู่ข้างหลัง ก็กลายเป็นว่าไม่มีใครเอาตัวแผงหน้าผมลงครับ แล้วเรียบร้อยครับ ผมทำแกตายไปหนึ่งคนแล้วครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่ สี่ คนเองครับเลยโดน Veigar ผมยิงเก็บไปทีละคนแล้วครับตอนนี้ แล้วแต้มของที่ขึ้นมาในหน้าร้านค้าเป็นทางด้านของ stack ของแซกครับเลยซื้อมาครับ เรียกได้ว่าของฟรีครับแล้วหลุดสุ่มไปแล้วก็เจอทางด้านของซิกครับ และให้ลงเป็นทางด้านของเอ่อซิกลงมาในบอร์ดนะครับเพื่อทำ comp เอ่อไซเบอร์บอสนะครับ เพิ่มมาเป็นไซเบอร์บอสสามแล้วครับตอนนี้แล้วเจอเป็นทางด้านของแบนกับเอ่อทาง stack ของซิกครับอีกหนึ่งตัว แล้วครับเริ่ม fight อีกรอบหนึ่งครับฝั่งนู้นตัวสามดาวเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าแล้วไงครับ Veigar ผมครับยืนค้ำฟ้าจ่าย damage ครับถ้าดูตัวแถงหน้าครับเลือดไม่ลดเลยแล้ว Mordekaiser ทุบเอาเกราะมาได้เยอะมากครับเรียกได้ว่าโดนยิงไม่เข้าแล้วครับแล้วถึงแกจะใกล้ตายแต่แกก็ทุบเอาเกราะกลับคืนมาได้อยู่ดีแล้ว Veigar จ่าย damage ไปตอนนี้ไม่มีใครเอาลงแล้วเรียบร้อยครับ ได้ win streak มาเพิ่มอีกหนึ่งทีครับแล้วเข้าสู่ช่วงวงล้อครับช่วงวงล้อนี้ผมเจอเป็นร่างของคุบุโกะครับแล้ววิ่งไปต้องคิดอะไรมากครับแล้วผมหยิบเป็นร่างของคุบุโกะมาครับเรียบร้อยครับไซเบอร์บอสผมครบสี่แล้วครับ แล้ว item ที่ถืออ่าที่ทางด้านของไซเบอร์นาถือไว้ให้คุบุโกะตอนนี้นะครับได้เวลาเปลี่ยนแล้วเอาคุบุโกะลงบอร์ดไป แล้วผมเปิด Anvil ครับเพื่อดูว่า item ที่ควรจะใช้เป็นอะไรดีตอนนี้ผมมีผ้าคลุมต้าน ซี ซี อยู่ครับแต่ว่าอยากได้ของแท้งเพิ่มครับเลยกดเป็นทางด้านของเกราะมาแทนครับแล้วถอดของจากชัยวนาตอนนี้ได้เวลาคืนของสู่เจ้าของที่แท้จริงแล้วครับแล้วถอดของโยนให้คุบุโกะครับตอนนี้แล้วคุบุโกะถือของสุดโหดเลยครับมีทางด้านของ Death Dance นะครับหมัดคีแล้วทางด้านของผ้าคลุมนั่นเองครับแล้วผมก็ยัดของให้ทางด้านชัยวนาครับแล้วรอบนี้ครับแทบเรียกว่า comp ผมติดเรียบร้อยแล้วครับแล้วเรียกได้ว่าฮิตอย่างงี้ใครจะเอาอยู่ครับแล้วไหลไปทางด้านของ Veigar ที่จ่าย damage อยู่ครับแล้วด้านของคุบุโกะใช้ skill แล้วเกาะเด้งมาครับเด้งมาเยอะมากแล้ว Veigar จ่าย damage อยู่แล้วเรียบร้อยครับ Veigar ผมไล่บี้จนเขาตายหมดบอร์ดเลยครับเรียกว่าจ่าย damage ไปเยอะมากครับ Veigar แล้วผมได้แต้มของทางด้านอ่าอาร์คเมนที่เอามาครับแล้วเจอซิกด้วยอีกหนึ่งตัวกลายเป็นว่าซิกของผมสองดาวครับโอ้โฮเรียกได้ว่าค่อนข้างเร็วเลยครับตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็เป็นใจไปหมดครับแล้วมาสู้รอบต่อไปครับแล้วแบบนี้ใครจะเอาผมอยู่ครับแล้ว Veigar จ่าย damage ครับถึงฮิตแรกจะไม่เข้าแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดเอ่อดาวของ Veigar กับของตรงข้ามเนี่ยเท่ากันแล้วก็นะครับ Veigar มันจะตีเป็น True Damage เพราะฉะนั้นแท้งที่ยืนแถวหน้าเอาไม่อยู่อยู่แล้วครับก็เรียบร้อยครับ Veigar ผมจ่าย damage แล้วตีไปเป็นหมื่นเลยครับ Veigar ตอนนี้ เรียกได้ว่าทั้ง Veigar ทั้ง Mordekaiser แล้วก็ทางด้านของ Shyvana ทำหน้าที่ได้ดีครับแล้วก็ทางด้านคุบุโกะด้วยครับแล้วรอบนี้ครับได้ตีเป็นทางด้านของ Aurelion Sol ครับแล้วจะได้ item มาเพิ่มครับผมก็คิดว่าอยากได้เป็นทางด้านของ item เพิ่มให้ Shyvana ถือไว้อีกสักหนึ่งชิ้นนะครับหน้าร้านค้าเปิดมาตอนนี้มี Poppy ขึ้นมาแต่แล้วไงครับตอนนี้ผมไม่สนแล้วครับโฟกัสไปที่การทำบอร์ด level สิบแล้วบอร์ดผม level สิบเรียบร้อยแล้วครับ เรียกได้ว่าตอนนี้บอร์ดผมฮิตมากแล้วครับ ยากที่จะมีใครหยุดอยู่แล้วครับ แล้วผมเปิดเป็นทางด้านของ Anvil มาครับ เจอเป็นทางด้านของเกาะมานาครับ เลยเลือกที่จะหยิบมาครับ แล้วจะยัดให้ทางด้านของ Shyvana ครับ เพราะอย่างน้อยก็ได้ของแท้งมาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นครับ เรียกได้ว่าตัว damage ไม่ต้องการเพิ่มแล้วครับ Veigar คนเดียวก็เกินพอแล้วครับ ตอนนี้แกจ่าย damage โหดมากครับตอนนี้ แล้วมาครับ fight รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆครับ ผมไม่น่าแพ้แล้วผมทำการรีร้านค้าครับ เล่นเพื่อหาทางด้านของ stack ของแซกแล้วก็ตัว ห้า บาทมาเก็บไว้ครับ แล้ว Veigar ครับยังจ่าย damage ได้น่าเกลียดเหมือนเดิมแล้วดูครับ Veigar จ่าย skill ไปแล้วเรียบร้อยครับเขาตายหมดบอร์ดแล้วผมก็ kill แกไปอีกหนึ่งคนครับ เรียกได้ว่าเกมนี้ผมตัดคนไปเยอะมากครับ แล้ว Veigar ก็ทำหน้าที่จ่าย damage ได้ดีครับ เรียกได้ว่าโหดมากครับตอนนี้ ใครก็หยุดไม่อยู่แล้วดู stack ไฟข้างล่างของผมครับ เรียกได้ว่าชนะติดต่อกันถึง ยี่สิบเอ็ด ตาครับ แล้วคุโบโกะผม สอง ดาวแล้วด้วยครับ reroll ยังเจอคุโบโกะ สอง ดาวครับ แล้วผมก็ได้ item มาเพิ่มจากทางด้านของ Augment ครับ เลยเลือกที่จะเอาไปผสมทางด้านของมงกุฎให้ Shyvana ใส่ครับ แล้วตอนนี้ครับใครจะหยุดผมอยู่ครับ แล้วถึงไปอีกหนึ่งรอบครับ แล้วทางด้านคุโบโกะต่อยอยู่ครับ ตอนนี้อยู่ทางด้านด้านขวา แต่ว่าทางด้านของ Shyvana กับทางด้าน Mordekaiser รับ damage อยู่ แต่ใครจะสนนะครับ ทางด้าน Veigar โยน skill โยน skill แล้วตอนนี้ครับโยน skill เก็บ kill ไปเรื่อยๆครับ ไม่ว่าใครก็หยุดไม่อยู่แล้วพี่แกโยน skill เป็น full damage กับ damage เว้ยครับ ไม่ว่าใครก็ยืนรับไม่ไหวแล้วตอนนี้เข้าไปถึงแผงหลังแล้วเรียบร้อยครับไม่มีใครยืนรับไหวสักคนครับ แล้วทางด้านของ Veigar กับคุโบโกะครับ เรียกได้ว่าช่วยกันทำ damage ช่วยกันเก็บแล้วตอนนี้ครับกลายเป็นว่าผมเหลือชนะอีกหนึ่งทีเท่านั้นครับเพื่อชนะเกมนี้ครับแล้วผมเลือกที่จะรีหาตัว ห้า บาทเก็บไว้บนเก็บไว้บนบอร์ดครับเพราะว่าอย่างน้อยครับถ้าเจออะไรดวงดีหน่อยอาจจะได้ตัว ห้า บาท สาม ดาวสักตัวครับและเรียบร้อยครับผมใช้เงินจนหมดครับไม่เหลืออะไรครับเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับขายตัวในบอร์ดเพื่อหาตัวครับแล้วผมเจอแซกครับพี่แซกผม สอง ดาวครับ เก็บไว้บนบอร์ดแล้วแซกผมขาดอีก สาม ตัวเพื่อจะทำแซก สาม ดาวครับ เรียกได้ว่าเกมนี้ Perfect Win หรือเปล่าครับต้องรอดูว่ามันจะ Perfect Win หรือเปล่าแล้วทางด้านของ Veigar ครับอาจจะไม่ได้เห็นครับในเกมนี้เพราะตอนนี้ผมพยายามจะทำพี่แซกสามดาวแต่ทำไปทำไมเพราะว่าตอนนี้จะว่ายังไงดีก็เรียกว่าจะชนะอยู่แล้วครับทำไปก็คงไม่มีประโยชน์ครับเพราะนี่อาจจะเป็น fight สุดท้ายเพราะชนะแล้วก็คงชนะเลยอะครับแล้วรีเล่นไปไม่เหลืออะไรแล้วครับตัดภาพมาที่ตรงบอร์ดครับบอร์ดผมวิ่งไปข้างบนแล้วเรียบร้อยครับเขาโดนผมยิงแล้วเป็นเกมนี้ครับผมชนะไปแล้วเป็น Perfect Win ครับไม่แพ้สักตาเลยครับเรียกได้ว่าสุดยอดมากครับเกมนี้